Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
เอาละครับในช่วง Know the Markets นะครับรู้ลึกรอบโลก กับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ kasset นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เอมนะฮะเรื่องของการลงทุนในปี 2025 นี้ครับว่าเราจะต้องลงทุนกันอย่างไรบ้างมีสินทรัพย์ไหนที่เป็นสินทรัพย์ไฮไลท์ของปีนี้สินทรัพย์ไหนที่จะพาเราไปสร้างความมั่งคั่งได้ตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันนะครับเดี๋ยวชวนพี่เอมมองก่อนว่าปีนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรมีปัจจัยไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่เราต้องจับตากันบ้างครับ
เอ็ม recap ให้ฟังสั้นๆ แต่ว่า recap เฉพาะสิ่งที่เอ็มคิดว่าปีที่แล้วน่าสนใจน้องปั๊บก็คือว่าในด้านของเศรษฐกิจในปีที่แล้วนะคะ
ครับ
กลายเป็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นประเทศที่แข็งแกร่งใช่ไหมคือเราก็จะได้ยินคำว่า soft landing อะไรทุกอย่าง แต่ถ้าน้องปั๊บมองไปแล้วก็ท่านผู้ชมมองไปทั่วโลกอ่ะก็กลายเป็นว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกอ่ะไม่มีประเทศไหนที่แข็งแกร่งเท่าอเมริกาเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นจีนก็ยังงอนงันอยู่ใช่ไหมคะด้วยภาคอสังหายุโรปก็ยังมีปัญหาอยู่ emerging market เนี่ยก็ยัง struggle อยู่ยังต้องใช้ความพยายามในการฟื้นตัวนะคะ ญี่ปุ่นที่เงินเฟ้อมาแต่ว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าทั่วโลกเนี่ยกลายเป็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดียอดเยี่ยม แต่ดียอดเยี่ยมอยู่ประเทศเดียวนะ อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะดีกับอเมริกา แต่ว่าไม่ได้ healthy กับทั้งโลกนะคะ ทีนี้ข้อสังเกตอันนึงของตลาดหุ้นที่เอ็มเจอก็คือว่าก็กลายเป็นว่าน้องปั๊บคิดดูสิ หุ้นก็ขึ้นบิตคอยก็ขึ้น ซึ่งเป็นบิตคอยเนี่ยเป็นสัญญาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดแล้วใช่ไหมคะในตอนนี้
ครับ
แล้วก็ทองก็ขึ้นด้วย yield ก็ new high valuation ก็ new high ไม่มีตลาดหุ้นไหนอื่นๆที่สำคัญสำคัญที่ new high ได้เลยนะ ยกเว้นอเมริกา S&P แล้วก็ nasdaq ปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีปีไหนที่หุ้น new high พร้อมกับทอง เพราะว่าหลายทองเนี่ยเขาจะมาในช่วงที่แบบ เศรษฐกิจไม่ดีเฟดต้องลดดอกเบี้ยใช่ไหมคะหุ้นเนี่ยเขาจะ new high ตอนที่เศรษฐกิจแบบดีมากๆกำไรดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ปีที่แล้วอ่ะก็กลายเป็นว่า 2 อย่างเนี้ย new high พร้อมกันทำจุดสูงสุดได้พร้อมกัน มันส่งสัญญาณว่าอะไรส่งสัญญาณว่าโอเค เศรษฐกิจดีกำไรยังดี หุ้นก็ยังดี หุ้นอเมริกาดีอยู่ประเทศเดียว แต่ทองเนี่ยขึ้นเพราะอะไรปกติแล้วทองไม่ควรจะขึ้นนะคะ แต่ว่า ทองไม่ควรจะขึ้นเพราะว่าสินทรัพย์เสี่ยงมันขึ้นหมดเลยใช่ไหมบิตคอยก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นแต่ว่าทองเนี่ยขึ้นเพราะว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ย จนบางทีเนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยนะส่งสัญญาณมาบอกเราว่าเฮ้ยเฟดอาจจะไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ย 50 bip หรือเปล่า เพราะว่า
ครับ
เฟดลดดอกเบี้ยปุ๊บยิวขึ้นนะคะทองก็อาจขึ้นด้วยเพราะว่าแน่นอนเวลาเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์ก็คือทองแล้วก็REIT แล้วก็หุ้นใช่ไหมคะแต่ยิวก็ 4.5% เพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่ามันมีอะไรที่คือถึงแม้ว่าภาพปี 2024 จะดูดีสำหรับการลงทุนต่างประเทศนะคุณปั๊บแต่เอ็มคิดว่ามันมีอะไรที่เป็นสัญญาณที่แปลกๆที่ส่งมาบอกเราเหมือนกันว่าปีนี้จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการที่ valuation ของตลาดหุ้น S&P เนี่ยสูงแล้วก็สูงอยู่ประเทศเดียวด้วย ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยยุโรป ญี่ปุ่น Emerging market นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
valuation เนี่ยยังคงต่ำอยู่นะคะ ทีนี้เอ็มคิดว่าสิ่งที่น่าจับตามองอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง yield ที่เมื่อกี้เอ็มพูดถึงว่า 4.5% นะ แล้วด้วยความที่ตลาดหุ้น valuation สูงเนี่ย ถ้า yield สูงไปมากกว่านี้เนี่ยจะทำให้ตลาดหุ้นมี downside นะคะ ทีนี้กลับมาตอบคำถามสั้นๆในปี 2025 นะ ปี 2025 เอ็มก็คิดว่า ในด้านของนโยบายเรื่องเศรษฐกิจค่ะ สิ่งที่จะต้องจับตามองก็คือเรื่องนโยบายการคลังของทรัมป์นะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าในปี 2025 เนี่ยนโยบายการคลังจะใช้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนิติบุคคลนะคะ แล้วยังมีการลดภาษีทิป ซึ่งถ้าสมมติเอ็มทำงานภาคบริการเนี่ยเอ็มก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเอ็มมีเงินจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่านโยบายการคลังขยายตัวก็จริง แต่ว่ามันจะนำพามาซึ่งความเสี่ยงในเรื่องของหนี้การคลัง ซึ่งอันนี้ก็จะกระทบกับยิวอีกก็จะทำให้ยิวเนี่ยปรับตัวสูง แล้วก็ ยังคงน่ากังวลอยู่ถ้ายิวเกิน 4.5 นะคะ ในเรื่องของนโยบายการเงินก็เฟดลดดอกเบี้ยน้อยกว่าคาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดคาดน้อยกว่าเฟดแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้พี่เจษก็บอกว่าตอนนี้ตลาดคิดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ็มคิดว่าอีกเรื่องนึงที่เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือเรื่อง trade war แหละ เรื่องภาษีนำเข้านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิด volatility แบบมหาศาลนะคะ ซึ่งก็มีคนกล่าวไว้นะคะว่าทรัมป์เนี่ยจริงๆ เวลาที่เราดู action หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยให้ดูในสิ่งที่เขาทำแต่อย่าไปฟังในสิ่งที่เขาพูดมากนัก เพราะว่าเขาอาจจะพูดเรื่องปานามาพูดเรื่องอะไรได้สารพัดเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่พูดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ในเอ็มคิดว่าในปีนี้เป็นปีแห่งสติอ่ะ แล้วก็
ครับ
อย่าลืมดาวน์โหลด Twitter แล้วก็ไปติดตามทรัมป์นะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องคิดพิจารณาดีๆว่าสิ่งที่เขาพูดแล้วก็สิ่งที่จะกระทบกับพอร์ตการลงทุนเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ
อื ม
อาจจะเป็น noise ซะส่วนมากค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราเห็นปัจจัยที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับทั้งเรื่องของ valuation ที่มีความเสี่ยงในตลาดหุ้นสหรัฐเรื่องของนโยบายที่มีความไม่แน่นอนของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับมุมมองสินทรัพย์ต่างๆในปีนี้ครับของ KNOW the Markets เนี่ยมองเป็นยังไงบ้างอย่างปีที่แล้วเราสรุปกันไปนะครับเราบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐให้ผลตอบแทนดีทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาได้ถือว่าดีเช่นกันนะครับตลาดหุ้นหลายประเทศปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากเลยครับและปี 2025 ครับ สินทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีในปีที่แล้วเนี่ยจะเติบโตได้ต่อเนื่องจนถึงปีนี้หรือเปล่ามองสินทรัพย์ไหนบ้างแล้วก็แนวโน้มแต่ละสินทรัพย์จะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ฝั่ง JPMorgan เนี่ยเขายังมองว่าหุ้นอเมริกาจะยังให้ผลตอบแทนที่ดีต่อนะคะน้องปั๊บคือ สิ่งที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นลมส่งสำหรับหุ้นอเมริกาหลักๆยังมาจากเรื่อง AI นะคะยังมาจากเรื่อง AI แล้วก็เป็นสิ่งที่จับตามองว่า AI เนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยเพิ่ม productivity แล้วก็ลดต้นทุนใน business ได้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสิ่งที่ JPMorgan แล้วก็ KAsset Concern ก็คือเรื่อง market concentration ซึ่งตอนนี้การที่ หุ้นที่เกี่ยวกับ AI เนี่ยมันคิดเป็นประมาณ 35% ของ market cap ของ S&P แล้วนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนที่ได้มาจาก AI เนี่ยก็คือคิดเป็น 70%ของผลตอบแทนทั้งปี ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วที่ตลาดหุ้นขึ้นมาเนี่ยก็มาจากเรื่อง AI แทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองไปในปีหน้าค่ะ เราก็มองว่าเดี๋ยวนะในกราฟเนี่ยเอ็มมีอยู่หน้าหนึ่งที่พยายามจะบอกว่าถ้ามองไปในปีหน้าค่ะกำไรของบริษัทในบริษัทจดทะเบียนของ S&P นะคะ ตรงหน้าด้านล่างขวาเนี่ยจะเป็นเรื่อง earning growth คุณปั๊บซึ่งจะเห็นว่าไม่ว่าจะมองไปใน Q1 ปี 2025 Q2 2025 เนี่ยนะคะกำไรของบริษัทที่ไม่ใช่หุ้น tech แล้วก็ไม่ใช่ top 10 เนี่ยจะเริ่ม catch up ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าตอนนี้ PE ของบริษัทที่ไม่ใช่หุ้น tech แล้วก็บริษัทที่ไม่ได้อยู่ใน top 10 เนี่ย valuation ไม่ได้แพงมากนักนะคะ แล้วก็ถ้าดูในรูปนี้ค่ะ คุณปั๊บจะเห็นว่า พวกกำไรประมาณการกำไรเนี่ยว่าปี 2025 sector ไหนจะเติบโตนะคะ ก็มี sector healthcare ที่เข้าข่ายด้วยนะคะ แล้วก็นอกจาก tech ก็มีพวก materials มี consumer service นะคะ แล้วก็มี industrial บริษัทที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ การผลิตที่ทรัมป์บอกว่าจะ bring back เอาการผลิตกลับมาอยู่ในประเทศนะคะ ก็จะได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมองไปในปีหน้าเนี่ย เราก็คิดว่าหุ้นอเมริกาก็ยังคงแพง คงยังดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะแพงเรายังสามารถหาโอกาสนะคะใช้ active management ในการหาโอกาสหาหุ้นใน sector อื่น ๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ AI โดยตรงนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองเกี่ยวกับหุ้นอเมริกาค่ะว่าเรายังคงมุมมอง overweight อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเรามีมุมมอง underweight ค่ะคุณปั๊บเพราะว่าเรามองว่ายุโรปเนี่ยก็อาจจะเจอปัจจัยจากเรื่อง trade war ใช่ไหมคะ แล้วก็ญี่ปุ่นเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นดีถึงแม้ว่า BOJ มีความพยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ย แต่ก็คงขึ้นไม่ได้ หลายครั้งมากในปีนี้นะคะ ส่วนจีนกำลังรอฟื้นแต่ยังไม่ฟื้น เพราะว่าปัญหาเรื่อง deflation เป็นปัญหาใหญ่มาก ๆ เหมือนกันในปีนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นว่ากำไรของ ประเทศที่เหลือค่ะ ที่ไม่ใช่อเมริกาเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่สามารถทำกำไรได้สูงเท่าอเมริกาในปี 2025 เลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า valuation ของฝั่งอเมริกาจะค่อนข้างแพงค่ะ แต่ว่าด้วยกำไรที่เติบโตเนี่ยเราก็เลยทำให้ทั้ง JPMorgan และ K Asset มองตรงกันว่าอเมริกายังเป็นตลาดหุ้นที่น่าจะไปต่อได้ในปีนี้ค่ะ ส่วนพันธบัตรค่ะคุณปั๊บพันธบัตรเนี่ยคือเราคิดว่าน่าจะยังไปได้ต่อ แล้วก็เป็นจังหวะซื้อที่ดี โดยเฉพาะตัว 10 ปี Treasury ที่อยู่ที่เกิน 4.5 เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสเข้าซื้อ แต่ว่า K-Asset แนะนำอย่างนี้ค่ะ เรามองว่าพันธบัตรไทยน่าสนใจกว่าพันธบัตรต่างประเทศนะคะ เพราะว่า ฝั่งไทยเนี่ยก็จะมีโอกาสค่ะในปีนี้ว่ากนง.อาจจะลดดอกเบี้ยได้ในครึ่งแรกของปีนี้นะคะ ถ้าแบบคุณภาพของสินเชื่อยังปรับตัว คุณภาพของสินเชื่อเนี่ยยังดูโอเคอยู่นะคะแล้วก็แรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยของไทยเนี่ยก็น่าจะยังคงต่ำไปอีกสักระยะนะคะแล้วก็คาดว่าตราสารหนี้เนี่ยของไทยเนี่ยน่าจะสามารถปรับตัวลงได้นะคะจากการที่กนง.ลดดอกเบี้ยนะคะทีนี้ทำไมเราถึงไม่ได้แนะนำตราสารหนี้ต่างประเทศเพราะว่า hedging cost นะคะถ้าสมมติเราเปรียบเทียบตราสารหนี้ต่างประเทศลบ hedging cost แล้วก็มันก็จะเท่ากับตราสารหนี้ไทยโดยที่ตราสารหนี้ไทยเนี่ยที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าผันผวนน้อยกว่าให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกว่านะคะเพราะฉะนั้นมุมมองเกี่ยวกับพันธบัตรตราสารหนี้เราก็เลยยังแนะนำตราสารหนี้กองทุนตราสารหนี้ไทยค่ะแล้วก็ตราสารทางเลือกเรายังแนะนำ REIT นะคะที่ยังให้ผลตอบแทนได้ดีจากการที่เฟด ลดดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะในปี 2025 ค่ะ
ครับเราเห็นสินทรัพย์ต่างๆที่น่าสนใจแล้วสินทรัพย์ที่มองว่าจะเติบโตได้ดีในปีนี้นะครับมาดูเรื่องของกลยุทธ์บ้างครับในภาพรวมของการจัดพอร์ตเนี่ยนะครับ พี่เอมองว่าธีมการลงทุนของปี 2025 เราจะต้องให้ความสำคัญกับธีมไหนบ้างหรือว่ากลยุทธ์ที่เราควรจะใช้นะครับตลอดทั้งปีนี้ควรจะมีการจัดพอร์ตยังไงครับ
ค่ะ คือถ้าสมมติดูในหน้านี้นะคะ คุณปั๊บจะเห็นว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งเลยที่การจัดพอร์ตแบบ 60-40 การจัดพอร์ตแบบลงทุนหลากหลายหลักทรัพย์นะคะ ตรงสีฟ้าๆเนี่ยที่เป็น diversify เนี่ยให้ผลตอบแทนได้ดีนะคะ ก็ปีนี้เนี่ยจริงๆกองทุนที่เป็นพวก diversify เนี่ยให้ผลตอบแทนเกิน 10% นะคะ ก็คือกองทุนผสมเนี่ยแหละที่มีทั้งหุ้นทั้งบอนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มเลยยังแนะนำนะคะในปี 2025 ว่านักลงทุนยังควรที่จะลงทุนในกองทุนที่ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์แล้วก็กระจายความเสี่ยงคุณปั๊บโดยเฉพาะในปีหน้าที่เราในปีนี้ในปี 2025 ที่เรากำลังเจอกับความผันผวนอย่างมากนะคะเอ็มก็ยังคิดว่าการที่เราไปลงหุ้น 100% เนี่ยเป็นความเสี่ยงนะคะถ้าสมมติเราไปดูแบบสำรวจผู้จัดการกองทุนต่างๆคุณปั๊บเราจะเห็นว่าตอนนี้ sentiment ในตลาดหุ้นเนี่ย bullish มากคนถือเงินสดน้อยมากๆนะคะ valuation ของตลาดหุ้นเนี่ยในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการกระจายความเสี่ยงไปหาสินทรัพย์อื่นๆบ้างนะคะการกระจายความเสี่ยงไปหาประเทศอื่นๆบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักการลงทุนหนึ่งที่เอ็มเคยแนะนำในเราเคยแนะนำนะคะ KAsset แนะนำในปี 2024 แล้วก็ยังคงแนะนำในปี 2025 ก็คือการลงทุนแบบ multi asset นะคะกระจายความเสี่ยงนะคะอันที่2ก็คืออันนี้หน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญมากแล้วเอ็มเอามาบอกนักลงทุนตลอดเลยคุณปั๊บก็คือว่า
ครับ
การที่เราจะ DCA หรือว่าการที่เราเริ่มต้นปีใหม่แบบนี้แล้วเราพยายามที่จะดูว่าเฮ้ยเราควรที่จะลงทุนอะไรตอนต้นปีใช่ป่ะการที่เราเลือกตลาดเลือกตลาดลงทุนเนี่ยต้องเลือกอย่างชาญฉลาดก็คือการที่เราดูว่าต้นปีเนี่ยเราจะ DCA อะไรลงทุนอะไรเนี่ยการที่เห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่งโตแล้วเราลงทุนเนี่ย ไม่เพียงพอ เราต้องดูด้วยว่าเวลาที่เศรษฐกิจโตเนี่ยตลาดหุ้นเขาโตหรือเปล่า
ครับ
เศรษฐกิจโตกำไรของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เขาโตหรือเปล่านะคะไม่ใช่โตแค่เศรษฐกิจ หน้านี้เนี่ยอยู่ใน Know the Market แล้วก็ เหมือนเป็นคัมภีร์ของเอ็มเลยอะว่าเอ็มจะลงทุนระยะยาวในประเทศไหน ถ้าคุณปั๊บดูในตรงนี้นะ มันก็จะมีไม่กี่ประเทศที่เราว่าเราจะเห็นว่า เศรษฐกิจโตกำไรโตตามใช่ไหมคะ นั่นก็คืออินเดียอเมริกานะคะ นอกนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะประเทศอื่นๆ อย่างเช่นจีนเนี่ยถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโต แต่กำไรไม่ได้โตตามกำไรของบริษัทจดทะเบียนไม่ได้โตตาม เพราะฉะนั้นกำไรของตลาดหุ้นก็ไม่ได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นมี 2 ประเทศนี้ในหน้านี้ที่บอกว่าเราสามารถลงทุนระยะยาวได้ก็คืออเมริกากับอินเดียนะคะ ทีนี้เอ็มก็คิดว่ามีอีกประเทศหนึ่งที่เราสามารถรอการลงทุนเพื่อลงทุนในระยะยาวได้นั่นก็คือเวียดนามนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้กลายเป็นว่าอินเดียเนี่ย valuation ค่อนข้างแพง ถึงแม้ว่าจะปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ใน valuation ค่อนข้างแพง และอินเดียเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนหรือว่า stage ของเศรษฐกิจที่ไม่ได้เจริญเติบโตได้ดีเหมือนปีที่แล้วนะคะ ปี 2025 ไม่เหมือนปี 2024 เพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยคำแนะนำของเราก็คือรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะคะ เวียดนามในปี 2025 จะเผชิญความท้าทายจากเรื่องสงครามการค้าค่อนข้างมากค่ะ ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงมาเยอะนะคะ แต่ว่าเอ็มคิดว่าในปี 2025 เนี่ยจะมีจังหวะที่ดีๆ ให้เรารอเข้าตลาดหุ้นเวียดนาม เพราะฉะนั้น ทั้งอินเดียแล้วก็เวียดนามเนี่ยลงทุนระยะยาวได้แต่ตอนนี้แพงนะคะอินเดียโดยเฉพาะอินเดียนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอก่อนนะคะ เวียดนามไม่ได้แพงแต่ว่าจะเผชิญความผันผวนในทั้งปี ก็ขอแนะนำให้รอก่อนแล้วรอจังหวะเข้าซื้อนะคะ ส่วนอเมริกาแน่นอนเป็นประเทศแล้วก็ ตลาดที่สามารถลงทุนในระยะยาวได้แน่นอน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะ จากนโยบายของทรัมป์นะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มก็คิดว่าทั้งปีก็จะมีจังหวะให้เราซื้ออีกอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องรีบทยอยสะสมค่ะ
ครับ แล้วก็ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยถือโอกาสเอาช่วงเวลานี้มา วิเคราะห์มาพิจารณามาประเมินนะครับเรื่องการลงทุนในปีที่ผ่านมาแล้วก็มาตั้งเป้าหมายใหม่ว่าในปี 2025 นี้เราจะสร้างพอร์ตการลงทุนให้เติบโตได้ยังไงนะครับสุดท้ายนี้ครับขอคำแนะนำพี่เอมหน่อยครับว่าใครที่กำลังทำ New Year Resolution กำลังจะปรับพอร์ตกำลังจะตั้งเป้าหมายตั้งปณิธานใหม่ของปีนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลงทุนพี่เอมจะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็คือข้อแรกนะคะ เลือกตลาดอย่างชาญฉลาดว่าเราจะลงทุนในตลาดไหนนะคะ บางคนอาจจะมา revisit ตลาดไทย แต่ว่าเอ็มก็ต้อง ขอหมายความว่าแนะนำให้นักลงทุนลองดู earning ของตลาดไทยในช่วง 5 ปีย้อนหลัง 10 ปีย้อนหลังเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆ ที่เราแนะนำอย่างเช่น อเมริกา เวียดนาม อินเดียนะคะ สองก็คือเราเนี่ยต้อง stay contrarian นะคะในช่วงนี้ที่ ทั่วโลกเนี่ย bullish นะคะหรือว่าคนเนี่ยถือเงินสดน้อยๆเราอาจจะใช้จังหวะช่วงนี้รอก่อนแล้วรอเข้าเป็นจังหวะที่รอแล้วก็ค่อยเข้าไปซื้อนะคะเอ็มเชื่อว่าทั้งปีนะคะโดยเฉพาะความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้งปีนี้จะมีจังหวะให้เราได้สะสมทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้นะคะอันที่3อันสุดท้ายนะเอ็มก็ยังคิดว่าคือถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยคืออยากที่จะร่ำรวยเร็วๆใช่ไหมคุณปั๊บแต่ว่าการเวลาแล้วก็ประสบการณ์ของเอ็มก็ได้พิสูจน์แล้วว่ารวยเร็วอ่ะไม่อาจจะไม่มีจริงนะคะเราต้องรวยมั่งคั่งไปเรื่อยๆอย่างยั่งยืนผลตอบแทนทบต้นคือการที่เราได้ผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอทุกๆปีไม่ใช่ได้ปีเดียว
ครับ
30% 50% แล้วปีถัดมาติดลบอย่างนี้ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นหนทางที่จะไปสู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือการกระจายความเสี่ยงนะคะแล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์การลงทุนในพอร์ตที่มีสินทรัพย์ที่มีหลากหลาย asset class ทั้งหุ้นบอนด์ตราสารหนี้ทองคำนะคะสิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยท่านทำให้พอร์ตเวลาที่หุ้นติดลบเราจะไม่ติดลบเยอะเกินไปนะคะจะทำให้พอร์ตของท่านเนี่ยมีผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอสม่ำเสมอไปทุกปีสร้างผลตอบแทนทบต้นแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็อยากที่จะช่วยให้เพื่อนๆนักลงทุนไทยทุกคนเนี่ยได้รับผลตอบแทนแบบเสมอเสมอยั่งยืนแล้วก็ร่ำรวยแบบมั่งคั่งนะคะแล้วก็มั่นคงไปพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน